โอ้โห hot too hot hot
อ๋อ
hot
อันนี้ <laughs> วงบน
เธอขอจีบ ไม่ใช่จีบหมายถึงขนมจีบในมือเธอ
ขนมจีน หิวอ่ะ
ฉันรักเขาวันนี้นะครับ กัปตันมันพิเศษมากๆนอกจากหลอกกัปตันมาทำงานแล้ว พี่ยังหลอกกัปตันไปติ่งกับพี่ด้วย
ที่ไหนครับผม
นะครับวันนี้ถ้ากัปตันไม่ได้เมนไม่ให้กลับ กัปตันต้องได้ เฮ้ยกูหลุดอะไรออกไปเนี่ย
ยังไม่มาครึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้ว
อ่ะแล้วคือผมอยากทราบว่าอุ้ย พาไปติ่งขนาดเนี้ยพาไปดูขนาดเนี้ยผมยังไม่เสียตังค์สักบาทเลยอะคือเป็นไปได้ไง
เพราะว่าเราอยู่กันที่งานอวแฟร์เราอยู่ที่งานอวแฟร์ซึ่ง ฟรีคอนเสิร์ต
โอ
และก็มีกิจกรรมอีกมากมายแต่จุดสำคัญอยู่ที่ว่าวันนี้พี่จะพากัปตัน
้
ไปติ่ง เราจะแทรกไปถึงข้างหน้าได้ยังไง
ไม่มาแล้วนี่ เอาอย่างนี้ว่ะ
อุ้ยสามีนั่งกัปตัน
โอ้
มันต้องเป็นเราแล้ว
ไม่มีนั่งแล้วดิพี่ คืออะไรอ่ะ
เขาเรียก ว่า อ๋อเขาจองที่นั่งกัน
ชอบพันนะ <laughs> ผมมีเมนแล้วผมชอบพัน
ชอบพัน
ผมชอบพันใช่ ชอบพันกับแฮนนา
ผม
แต่
ตายมากเลย MV
ผมดำแล้วอ่ะเพราะผมดำแล้วเหมือนโบกี้ไลออนเลย
ไป
แฮนนา
ปั่นเมนใคร โรบินครับ โรบินเพราะตอนแรกเราจะมาวันที่14ใช่ป่ะ เฮ้ยเราจะมาวันที่ 12เราจะมาคือวันแรกของงานแต่ว่าพอไปเหมือนแบบ
วันที่ 14 อ๋อ
4EVE launch ตัวแบบ visual ในการ PR มาอะไรเงี้ย
ก็เลย14เลย
14เมื่อพี่ก็เลยสั่งทีมงานทั้งหมด
ยกเลิก <laughs> แล้วมา 14 แทน
ยกเลิก แล้วก็มาวันนี้แทน
โคตรสุด
บอกว่าการงานกับความชอบส่วนตัวมันไปด้วยกันได้
ต้องไปด้วยกันได้
เคยฟังเพลงอะไรบ้างของ 4EVE
เพลง <laughs> ชื่ออะไร
ไม่รู้จักชื่อเพลง
ใช่แต่ผมเคยฟังอ่ะ
แต่ว่าเต้นได้ hot too hot hot
อ๋อ
hot
เมนยัง
สุดยอด
<laughs> ฮอตยอดเคยฟังใช่ฮอตยอดมีผมไม่มีเพลงหนึ่งอะแต่ผมจำชื่อไม่ได้
เขารักเธอเท่าไหร่
เพลงนี้เอาเพลงนี้ก็เคยฟังแล้วก็เพลงที่แบบ MV ขับรถอ่ะขับ บูมบูมจ้าบูมบูมใช่ไหม
บูมบูม
อืมเคยฟังบูมบูมครับผม
รูมรูม อ้าวต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ตาม 4EVE มา แล้วงานสุดท้ายที่พี่ไปตาม 4EVE อะคือปีที่แล้วเลยนะ
ทำไมนานจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ไม่ว่างเหรอครับ
ด้วยแล้วก็ อันนั้นคือขับรถ
โดนแบนป่ะ
เอ้ยใช่ป่าวะอ๋อไม่ใช่
ไม่โดนแบนใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่เพราะว่าไปดูคอนเสิร์ตเว้ยพอไปดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บมันก็มีงานริมผา ก็เลยขับรถตามไปริมผาที่เพชรบุรีอะไรพวกนั้นอะ
โอ้
4EVE เนี่ยพี่เคยขับรถเพื่อไปดูคอนเสิร์ตเขาแบบไปคนเดียวด้วย
Wow.
ที่ไหนอะ
และเป็นงานที่ปาจีนไม่ใช่ปาจีนเพชรบุรี
มีคลิปไหมตอนนั้นคลิปอะ ทำคลิปอะ
ฮะ ทำคลิปแบบสั้นๆอะ แบบ
ยังมี YouTube เหรอ
YouTube
น่าจะขึ้นเป็นไอไว้ให้ตัวไอ ถ้าอยู่ฝั่ง
ก็ไปดูได้นะครับ
เข้าไปย้อนเข้าไปถ้าเป็นแฟนๆเข้าไปย้อนดูได้
ย้อนดูได้
จะได้ติ่งกับเพื่อนที่ปั่นนะ
เราจะได้เห็นพัฒนาการเลยว่าตอนนั้นน้องยังเป็นเหมือนแบบลูกอยู่เลย เป็นลูกตอนนี้เขาโตเป็นสาวแล้ว
อ๋อ
ปีเดียวโตไวมาก ตอนนี้โจลินคือแบบ สวยใส เป็นเด็กสมัยนี้ที่ทำไมน่ารักจังPR
ตอนนั้นนะ ขายของ
ขอให้ของด้วย
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไอ
<laughs> ผมตื่นเต้นจนขนลุกแล้วครับ
พี่ปั่นเคยเล่า 4EVE เขามีท่าแบบท่าวงว่า
4EVE
ป๊อป๊อใช่ไหม มีเหรอ
one two three พวกเรา 4EVE
อ๋อ 4EVE เอ้ย เกิดมาตัวหนึ่ง
วันนี้เอามาเล่าหน่อยว่าเรามางานอวเจออะไรบ้าง
เอาเจออะไรบ้างก็โหสำนักเต็มไปหมดเลยเหมือนว่าเขาก็มาโชว์ showcase ของเขา
ที่พี่เห็นก็คือ คนที่มาเดินสวย แล้วก็
คนละเรื่อง
จะมี <laughs> ที่เราก็รู้ target ช่องเราดิ <laughs> รักษาภาพเหรอ
งานข่าวไหม
อ๋อ อะไรนะ
วันนี้งานข่าวไหม
งานข่าวมาก
งานข่าว
ผมเห็นพี่กัปตันเขากระซิบอะไรอยู่
งานข่าวงานข่าว
พี่กัปตันไหนเนี่ยพี่กัปตันคนละช่องหรือเปล่า
นี่ กัปตันเขาจะชอบไม่ชอบงานข่าวแต่ชอบงานหมวย <laughs> งานฝอ
เข้ม งานเข้มพี่ปั่นว่าเขาจะขึ้นมาแล้วเขาเป็นเพลงอะไรดีกว่า คิดว่าจะเป็นเพลงไหนเขา perform ขึ้นมาแล้วดูว่าเดาถูกไหม
Forever
Forever ร้องไงฮะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็น อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ
เลือกเพลงหนึ่ง ฮะ
Booty Bomb
เลือกเพลงหนึ่งฮะ เหตุผลด้วย
ที่คิดว่าเป็น Booty Bomb
เพราะว่า
เพราะว่าหลังๆเขาเปิดด้วย Booty Bomb บ่อย
อ๋อ ร้องไงอะ Booty Bomb
Booty Bomb Bomb Booty Bomb Bomb Booty Bomb Bomb Booty Bomb Bomb
โอเคฮะรอดูดีกว่าครับ
แต่ถ้าเป็น Forever ก็จะเป็น
Forever
Forever
ผมฟัง Forever ยังเลย แต่แบบ
เขาบอกยกมือ
หล่อจริงปะอันนี้เรื่องจริงไหม ผมคือผมอะผมไม่ได้ตามใช่ไหมผมรู้แค่สองคนผมอยากรู้ว่าที่เหลือชื่ออะไรบ้างครับผมเอาจากซ้ายไปขวาเลยอะ
สีชมพู
เสื้อสีชมพูข้างบน
เสื้อสีชมพูนั่นข้างบนนั้นคือน้องอาอาย
อ๋อ แล้วก็ลงมาหน้าม้า
คนลงมา เป็นตาออม
ตามคือหน้าม้าใช่ไหม
อ้าวไปกันแล้วฝ้าย
ฟ้าแล้วก็คือมุกชัน
พันช์
ลลิน
ไมล์แล้วก็โจลินและข้างล่างคือแฮนนา
มา อ๋อ
พวกเขาคือ 4EVE
อาย
เล่าประวัติ 4EVE ให้ฟัง
ได้ฮะ
เพื่อเขามันคือการประกวดที่เขาเรียกอะไรการประกวดเหมือนหา survival อะ หาตัวแทนแค่7คนจากคนพันกว่าคนเป็นหลักพัน ให้เหลือแค่7คนแล้วก็แข่งเป็นรอบจัดเป็นทีมแข่งประกวดกันเรื่อยๆแล้วก็ เหมือนแบบคัดจนเหลือแค่7คนสุดท้าย มาเป็น 4EVE
แต่7 คนคือไม่ได้มาด้วยกันแต่แรกคือมารวมทีหลัง
ใช่อาจจะอยู่คนละทีม อาจจะอยู่คนละที่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แปลว่าแต่ละทีมคือคะแนนแต่ละรอบไม่เท่ากันถูกไหมฮะถ้าสมมติว่าโชว์อะไรเงี้ย
มันไม่ได้เก็บเป็นคะแนนแต่ว่าเก็บเป็นเหมือนแบบ performance ภาพรวม
อ๋ออ่ะแล้วเขาจะดูได้ไงว่าใครคนไหนในทีมนั้นที่เก่งแบบ
แล้ว พี่คิดว่ามันจะเป็นโดดเด่น
ต้องโดดเด่นใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าอย่างทีม มันจะมีทั้งหมด3ทีมเนาะ เนี่ยมาครบทั้ง3ทีมแต่ว่าจะมีทีมหนึ่งที่มาแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือรวมสามทีมเอาแปลว่าบางคนต้องรู้จักกันถูกไหมฮะบางคนเคยอยู่ทีมเดียวกัน
รู้จักกันใช่อย่าง ที่ถ้าพี่จำไม่ผิดเหมือนไมค์กับโจลินนะอยู่ทีมเดียวกัน
รายการอะไรอะ
4EVE ชื่อ 4EVE เลยใช่ 4EVE
อ๋อชื่อนี้เลย อ๋อเพิ่งมาตั้งวง ตั้ง
ก็คือหา 4EVE
ตั้งวงไงอะ อันนี้วง <laughs> วงบนวงกลางวงล่าง
แล้วมีจีบคว่ำจีบหงาย
จีบหาย ในจีบไปอยู่ไหนอะ เธอเธอ
เธอขอจีบ ไม่ใช่จีบหมายถึงขนมจีบในมือเธอ
ขนมจีบ หิวอะ
ตอนนี้คือเราเดินมาทั้งวัน นั่งน้อยมาก แต่ผมอดทนมากนะครับตอนนี้เท้าเนี่ยปวดไปหมดแล้ว
เพื่อ ก็เพื่อ
เพื่อ 4EVE เพราะผมคือ For Aye ครับ ไอ้เหี้ย เขาขึ้นมาจะต้องเสียบุคลิกแน่เลยอะ
จับภาพไปเลยแต่แปลว่าตอนนี้เขาอยู่หลังเวทีแล้วถูกไหม ลองเดินไปดูไหมฮะ
พังเข้าไปเลยอ่ะเนี่ย จริงๆที่มาอยากดูอีกวงหนึ่งก็คือพี่ป๊อปนะ
แต่ว่างานนี้ก็
ป๊อปปองกูล
ศิลปินคือแบบเฟี้ยวมากแต่คนเหมือนมีพาดอกอย่างเงี้ยใครนะที่นิ่งๆ ใช่ว่าจะบอกว่า เดอะทอยถ้าเดอะทอยก็มีเดอะทอยมี4EVE มีพี่ป๊อปปองกูแต่ว่าผ่านไปแล้ว ใครอีกอะ โอ้จำได้เท่านี้
เฮ้ยมี3คนอ่ะ
ทีทวนอ๋อ
ไม่ใช่3คนมือกีตาร์พี่ต้าพาราดอก
เพราะว่าใช่มีพาราดอก น่าสนใจนะพาราดอก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นค่ะเราขออนุญาตมาเช็คความพร้อมนะคะกับ ก่อน
ยังยัง
เดี๋ยวมันมี3โซนนะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับแฮนน่าหน่อยแล้ว ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่ไมค์หน่อยแล้ว ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องฝ้ายหน่อยแล้ว ตาออม
อ๋อตาออม
ดังมาก
โอ้ผิดว่ะ ฟอยเวอร์
โอ้
เอ้าทำไมเขาเห็นแล้วอ่ะ บูดีบอมว่ะ
เมื่อไหร่จะร้องเพลงไงเนี่ยบึ้งบักเลย
โอ้โห
เห็น กล้องเห็นเต็มๆเลย
ไม่เห็นจอเลยนะ สวยเนาะ
เหมือนแบบเหมือนเราดูผ่านจอเลยอะตัวจริง
สวย สวยเกิน เหมือนทิ้งลูกไว้
อ่ะ
เศร้าเหมือนทิ้งลูกไว้ เหมือนแบบ ทิ้งลูกไว้อะ
เอาแต่ว่า
โจลินสวยขึ้นแบบ คือพี่เห็นก็ตั้งแต่เขาเด็กๆไง แล้วแบบยิ่งโตยิ่งสวยอะจนแบบตอนนี้เป็นนางเอกเป็นอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย
แต่ว่าอ๋อใช่เขาเล่นหนังเลยว่ะแต่ว่าสวยเลยนะหมายถึงว่าสวยเหมือนแบบในจีในวิดีโอใน
ฮะ
TikTok เลยอะ
ตัวจริงคือแบบ
ทุกคนเลยใช่สวยหมดเลย
สวยแบบ วู้ฮู้
ขนาดอยู่ไกลยังมองเห็นเลย
วู้ฮู้ วู้ฮู้
ถอดหูฟังเลยเหรอ
กูจะบ้า น่ารักเนาะ ไม่หมายถึงคนเนี้ย
เฮ้ยเขาครับ <laughs> ไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ ฉันรักเขา
แต่เขาเล่นชั่วโมง
อุ้ยกูพูดอะไรออกมาเนี่ย <laughs> กูพูดอะไรออกมา
แต่เขาแบบเล่น1 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
นาน
เดี๋ยวมีช่วงพูดช่วงทอล์กช่วงอะไรอย่างงี้ด้วยไง
อ๋อมีคนคุยด้วย
ช่องบริการ 1ค่ะ
ไปครับ
ขอเชิญหมายเลข
กัปตันอ้าว ไหนเล่าหน่อย พอจะแบบรู้สึกอยากเป็นติ่งน้อง 4EVE ไหม
40426 ที่ช่องบริการ
พอจะอยากไหมครับ
1 ค่ะ
ผมเหรอ
ขอเชิญหมายเลข
เอาคือ <laughs> ผมส่วนตัวไม่ได้แบบว่าตามนักร้องคนไหนพิเศษผมฟังที่แบบผลงานเพลง
ที่ช่องบริการ
ลองเริ่มจาก 4EVE ไหม
4EVE เหรอครับ
1 ค่ะ
<laughs> เริ่มไปแล้ว
ขอเชิญหมายเลข
<laughs> แต่ถามว่าชอบคนไหนก็นั่นแหละผมให้ฮันน่ากับน้องพันน่ารักใช่
พัน
40428 ที่
สองคนนี้
เพราะ
ช่อง
น่ารักมาก
คุณสายฝอนี่
บริการ
อ่ะ
1
ก็หมวยน่ารักดีอะเหมือนเขาหมวยน่ารักดีผมยังแบบ
ค่ะ ขอเชิญหมายเลข
ที่ไป TikTok เนี่ยผมก็เคยเจออะไรไว้น่ารักดี
สำหรับใครที่อยู่งานนี้คอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่า
40429 ที่ช่องบริการ 1
list เพลงมีเพลงอะไรบ้างเพราะว่าผมไม่ได้อยู่จบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชอบใครคอมเมนต์มาบอกกัน งานหน้ามีที่ไหนเจอกัน พาพี่ไปดูด้วยนะครับ เพราะไปกินคนเดียวแล้วมัน fail มันเหงา
เหงา เหงาใช่
ก็ติดตามปั่นว่างั้นไว้นะครับจะพาไปไหนจะมีอะไรก็ กดถูกใจกด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe พูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ